If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า เควินแคมเบล ผมไม่ต้องการเห็นเชสนี่กลับมา ผมว่าเราต้องมองไปข้างหน้า เควินแคมเบล อดีตนักเตะของอาร์เซนอล ไม่ต้องการเห็นทีมเก่าเซ็นสัญญาไวเชสเชสนี่จากยูเวนตุสกลับไปร่วมทีมอีกครั้ง มิเกล อาร์เตต้า กุนซือคนปัจจุบันของทีมในกรุงลอนดอน อาจจะต้องยกเครื่องทีมใหม่อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ หลังทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในซีซั่นนี้ และทีมมีโอกาสพลาดเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปี เชสนี่เป็นผู้รักษาประตูที่ขึ้นมาจากทีมเยาวชนในปี สองพันหก และลงสนามเฝ้าเสาให้กับทีมไปทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เกมรวมทุกรายการ ก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมในกรุงตูรินในปี สองพันสิบเจ็ด ผมไม่อยากเห็นเขาเชสนี่กลับมา แคมเบลกล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์ เขาย้ายออกไปแล้ว และเขาก็ทำได้ดีมากกับที่ที่เขาไปเล่น แต่ผมไม่อยากเห็นเขากลับมา ผมต้องการมองไปข้างหน้า และผมคิดว่ายังมีผู้รักษาประตูอีกหลายคนที่ควรเป็นเป้าหมายของเรา ผู้รักษาประตูที่เข้ามาสร้างชื่อให้กับตัวเองมันจะสำคัญกว่า เมื่อคุณกลับไปยังสโมสรเก่าอีกครั้ง มันจะเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะอาร์เซนอล ครั้งแรกที่เขาเล่นให้กับอาร์เซนอล มันไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ ผมขอพูดตรงๆ กูรูยัน แรมซี่อยากกลับปืนซัมเมอร์นี้ หลังม้าลายเตรียมสร้างทีมใหม่ มีรายงานว่า อารอนแรมซี่ มิดฟิลด์ทีมยูเวนตุส อยากที่จะกลับมาค้าแข้งกับอาร์เซนอล ในช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ดาวเตะทีมชาติเวลส์ได้อำลาทีมไอ้ปืนใหญ่ในช่วงปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสแบบไม่มีค่าตัว แต่ช่วงเวลาของเจ้าตัวที่ตูรินก็ดับวูบลงจากปัญหาอาการบาดเจ็บ มีรายงานว่ายูเว่คาดหวังที่จะปล่อยตัวแรมซี่ออกจากทีม หลังจากที่สโมสรกำลังมองหาทางลดค่าเหนื่อยนักเตะลง และสร้างทีมใหม่สำหรับซีซั่นหน้า แต่ทางด้านฟาบริซิโอโรมาโน กูรูด้านซื้อขายได้กล่าวว่า มิดฟิลด์รายนี้เปิดโอกาสที่จะกลับมายังเอมิเรตส์สเตเดียม โดยโรมาโน่ได้กล่าวกับอาร์เซนอลแล้ว ว่าอารอนแรมซี่อยากที่จะกลับไปร่วมทีมอาร์เซนอลอีกครั้ง ที่ยูเวนตุสเขาประสบปัญหาไม่ได้ลงสนาม มีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้ง ตัวเขาจะเข้าสู่ตลาดนักเตะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าอาร์เซนอลต้องการที่จะคว้าตัวแรมซี่ พวกเขารู้ได้เลยว่าพวกเขามีโอกาส ไบรตันเรียก สี่สิบ ล้านปอนด์ถึงยอมขายบิซูม่า ไบรตันจะไม่ขวางทางอิฟบิซูม่ากองกลางตัวเก่งในการย้ายไปเล่นกับทีมที่ใหญ่กว่า แต่ต้องมีข้อเสนอเข้ามาไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ถึงจะยอมให้ย้ายทีม บิซูม่ามีผลงานโดยรวมที่น่าประทับใจกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในซีซั่นนี้ แม้ผลงานของทีมส่วนใหญ่ต้องดิ้นรนหนีโซนตกชั้นก็ตาม นั่นคือสาเหตุที่ทำให้กองกลางทีมชาติมาลีตกเป็นที่ต้องการของหลายทีมใหญ่ อาทิอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเป็นต้น เดอะซันสื่ออังกฤษ รายงานว่าอาร์เซนอลเฝ้ามองบิซูม่ามานานแล้ว และต้องการดึงตัวมาปักหลักแดนกลาง คู่กับโทมัสปาเต เป็นการยกระดับทีมให้แข็งแกร่งขึ้นในซีซั่นหน้า ขณะที่ลิเวอร์พูลก็เสาะหาตัวแทนจอร์จินโญ่ ไวนาดุม ที่กำลังจะหมดสัญญาอำลาทีมหลังจบซีซั่นนี้ โดยเล็งมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ ปีเช่นกัน เพราะมองว่าไม่ต้องปรับตัวเล่นเกมระดับพรีเมียร์ลีกแล้ว ด้านแกรมพอตเตอร์ ผู้จัดการทีมไบรตัน เชื่อว่าบิซูม่าควรจะอยู่กับสโมสรออกไปอย่างน้อยอีกหนึ่งซีซั่นนี้ เพื่อพัฒนาฝีเท้าขึ้นไปอีก แต่สโมสรก็ทราบดีว่าคงเป็นเรื่องยากที่จะรั้งตัวในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ หากมีข้อเสนอจากทีมระดับหัวแถวของพรีเมียร์ลีกยื่นเข้ามาให้พิจารณา จึงตั้งค่าตัวเอาไว้ สี่สิบ ล้านปอนด์ ปืนสอแห้ว ขุนค้อนเดินหน้าคุยสลาเวียปราก ลุ้นเซนซีมา อับดัลลาซีมา แนวรุกวัย สิบเก้า ปีของสลาเวียปราก ตกเป็นเป้าหมายเสริมแนวรุกของเวสต์แฮมในช่วงซัมเมอร์นี้ สลาเวียปรากยืนยันว่าเวสต์แฮมสอบถามเกี่ยวกับอับดัลลาซีมา แนวรุกดาวรุ่งชาวเซเนกัลวัย สิบเก้า ปี ที่ทำผลงานเด่นในซีซั่นนี้ จากการยิง สิบห้า ประตู และยังเป็นเป้าสนใจของคริสตัลพาเลซและอาร์เซนอลด้วยเช่นกัน ตามรายงานจากเดลี่เมลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เดวิดมอย กุนซือเวสต์แฮม ยอมรับว่าเขากำลังทำงานภายใต้งบประมาณจำกัดในช่วงซัมเมอร์นี้ จึงต้องมองหากลุ่มนักเตะเป้าหมายที่มีค่าตัวไม่แพงมากนัก ขณะที่ยินดิส เทอร์พิซอฟสกี้ กุนซือสลาเวียปราก ยืนยันว่าสโมสรพร้อมปล่อยนักเตะย้ายสังกัดด้วยราคาที่เหมาะสม มีความสนใจอับดัลลาซีมา มีราคาตั้งไว้ที่เขาสามารถย้ายทีมได้ กุนซือสลาเวียปรากเผย เรามุ่งเน้นไปที่การจัดการช่วงที่เหลือของซีซั่นร่วมกัน เราได้พูดคุยเกี่ยวกับเด็กคนนี้จากเวสต์แฮม อับดัลลาทำ สิบห้า ประตูจากการลงเล่นทุกรายการ สามสิบ เกม ซึ่งรวมถึง สิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่นลีกสูงสุดของเช็กในซีซั่นนี้ ยี่สิบ เกม แนวรุกวัย สิบเก้า ปียังทำอีก แปด แอสซิสต์จากทุกรายการด้วย อีกทั้งยังเคยยิง หนึ่ง ประตู นำสลาเวียปรากบุกชนะเลสเตอร์ซิตี้ที่ King Power Stadium สองต่อศูนย์ ในรอบ สามสิบสอง ทีมของศึกยูโรปาลีก ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ปืนแห้ว ดักเลอร์ยิ้มแฉ่ง ต่อสัญญาปารีสถึง สองพันยี่สิบสี่ ยูเลียน ดักเลอร์ ตกลงต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างเป็นทางการถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวรุกวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ย้ายจากวอกบวก มาเล่นให้กับ เป เอส เซ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แม้ที่ผ่านมามีรายงานว่านักเตะจะย้ายทีมหลังหมดสัญญาในซีซั่นนี้ แต่หลังจากมาริซิโอ โปเชติโนเข้ามาคุมทัพ ทำให้แข้งเยอรมันมีโอกาสลงสนามมากกว่าเดิม จนมีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ ล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เป เอส เซ ประกาศว่าดักเลอร์ตกลงต่อสัญญาไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อย สำหรับดักเลอร์ลงสนามให้ เป เอส เซ ไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เกม พร้อมผลงาน ยี่สิบสี่ ประตูกับ สามสิบเก้า แอสซิสต์ รวมไปถึงคว้าแชมป์ลีกเอิง เฟรนช์คัพ และเฟรนช์ลีกคัพ อย่างละ สาม สมัย มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างมาก ผมรักสโมสรแห่งนี้และเมืองปารีส มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม สามารถเล่นร่วมกับนักเตะที่ยอดเยี่ยม และลงเล่นให้ทีมเช่นนี้ ผมมีความสุขมากๆ ที่ได้ต่อสัญญาออกไป